สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ 28 เมษายน ถึงวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 2568 การงานการเงินและความรักของท่านจะเป็นยังไงบ้าง มารับฟังกันได้เลยนะคะ การงานของท่านในรอบสัปดาห์นี้ ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ท่านมีการเดินทางเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ที่สำคัญท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้น มีโชคมีลาภจากการเดินทางนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ท่านนั้นค่อนข้างที่จะโดดเด่น มีวาทศิลป์ในการใช้คำพูดนะคะ ความคิดลื่นไหลไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับตัวท่านด้วย และที่สำคัญเป็นสัปดาห์ที่ ท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่น มีดวงได้ รับการช่วยเหลือจากคนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน มีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้สัมผัส มีข่าวดีในเรื่องของการงานสำหรับท่านใดที่ทำงานประจำในรอบสัปดาห์นี้ ท่านจะมีการพบปะพูดคุยกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นนะคะ จะมีการติดต่อกับคนนั้นคนนี้บ่อยขึ้น เหมาะแก่การติดต่อพูดคุย ยื่นเอกสาร เป็นสัปดาห์ที่ท่านจะประสบความสำเร็จสำหรับเรื่องราวเหล่านี้มีเสน่ห์คนเมตตา มีคำพูดคำจาโดดเด่น จะมีข่าวดีจากการพูดคุย บางท่านปากพารวย พูดแล้วเป็นเงินเป็นทอง พูดแล้วมักจะได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ คือพูดง่ายๆท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ท่านก็มักจะแก้ไขได้ จะได้รับข่าวดีบางสิ่งบางอย่าง ท่านใดที่ทำงานกับชาวต่างชาติ ทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ หรือกำลังจะเจรจา เรื่องงานกับชาวต่างชาติ สัปดาห์นี้ทำให้เต็มที่นะคะ เพราะท่านจะทำสำเร็จ การทำงานอุปสรรคน้อยในรอบสัปดาห์นี้ แต่ว่าจะเหนื่อยมาก เพราะว่ามีอะไรให้ท่านนั้นต้องทำเพิ่มมากขึ้น มีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ และที่สำคัญบางท่านนะคะ ท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ค้าขาย นักลงทุนต่างๆ จะมีคำว่าข่าวดีเกิดขึ้นกับตัวท่านด้วยเช่นเดียวกัน การงานค่อนข้างที่จะโดดเด่น ตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามจะได้ลงมือทำ มีข่าวดีเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงาน มีข่าวดีจากการติดต่อผู้คนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือแม้แต่เรื่องของการเงินไอเดียใหม่ๆจะเข้ามาเป็นสัปดาห์ที่ท่านค่อนข้างที่จะความคิดลื่นไหลนะคะสติปัญญาเปิดไม่ค่อยจะติดขัดมากท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจทำด้วยนะถ้าท่านได้ลงมือทำอะไรแล้วต่อให้เรื่องนั้นไม่ง่ายต้องแก้ไขปัญหาสุดท้ายแล้วท่านก็จะทำสำเร็จหากมีปัญหาที่คาราคาซังจากช่วงที่ผ่านมาหรือแม้แต่งานที่คาราคาซังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์นี้ปัญหาบางปัญหาจะได้รับการแก้ไขบางปัญหาถึงแม้ว่าจะไม่จบลงแต่ก็ถือว่าจะบรรเทาเบาบางลงเพราะหนึ่งท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ และตัวท่านเองก็ค่อนข้างที่จะ เฉลียวฉลาดคิดอะไรได้ไวนะคะถ้าท่านอยากจะทำอะไรทำได้เลยนะคะเหมาะกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยมันจะมีคำว่าสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับท่านในรอบสัปดาห์นี้นะคะและที่สำคัญความ คาดหวังสิ่งใด จะสำเร็จตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามจะได้ลงมือทำในรอบสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อะไรใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่1สัปดาห์แต่ ดวงชะตาถ้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็จะเปลี่ยนแปลงได้ในรอบสัปดาห์นี้จะมีเรื่องคาดไม่ถึงเรื่องของการงานและเป็นเรื่องที่ดีกำลังรอคอยข่าวใดท่านก็จะได้รับข่าวนั้นๆท่านจะได้รู้จักคนเพิ่ม นะคะอาจจะได้เพื่อนร่วมงานใหม่ๆหรืออาจจะได้หุ้นส่วนใหม่อาจจะมีการจบจากหุ้นส่วนเก่าได้เริ่มต้นทำเซ็นสัญญา ตกลงทำธุรกิจกับ หุ้นส่วนใหม่นะคะมันจะมีการจบจากสัญญาเก่า ได้เซ็นสัญญาใหม่จะมีการจบจากงานเก่าได้เริ่มต้นทำงานใหม่และท่านจะมีคนดีคอยช่วยเหลือหากติดขัดมีปัญหาขอเพียงท่านเอ่ยปากนะคะชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎมักจะสำเร็จในสิ่งที่ท่านนั้นต้องการที่อยากจะให้คนนั้น ช่วยเหลือ การเงินของท่านเป็นสัปดาห์ที่รายรับเข้ามาดีมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันท่านใดที่มีภาระหนี้สินและกำลังวิตกกังวลใจเรื่องเงินเงินทองทองกลัวจะไม่มีเงินใช้จ่ายในส่วนที่ท่านนั้นจำเป็นต้องจ่ายกลัวจะไม่มีเงินไปผ่อนชำระหนี้สินในส่วน หนี้สินที่ท่านมีนะคะบอกได้เลยนะคะว่าท่านจะมีเงินใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็นมีเงินผ่อนชำระหนี้สินมีคนคอยช่วยเหลือมีดวงได้เงินจากช่องทางใหม่ๆซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อนโอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหาท่านทั้งเรื่องของการงานและการเงินและท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่มเหมาะแก่การออกเดินทางเหมาะแก่การลุยนะคะคือพูดได้ง่ายอย่าอยู่กับที่ต้องสู้ต้องลุยต้องฟันฝ่าอุปสรรคแล้วท่านจะสำเร็จทั้งเรื่องของการงานและการเงิน ถ้าต้องการขอความช่วยเหลือจากใครถ้าท่าน คิดเอาไว้แล้วว่าบุคคลคนนี้จะต้องสามารถช่วยเหลือท่านได้แน่นอน ท่านเข้าไปขอความช่วยเหลือได้เลยนะคะ จะสำเร็จและท่านจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยมีคน support ท่านเรื่องเงินเงินทองทองรอบสัปดาห์นี้การเงินของท่านไม่น่าเป็นห่วงแต่ว่ารายจ่ายยังคงสูงนะคะท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่หมดเงินไปกับการพบปะผู้คน จะได้รู้จักคนใหม่ๆจะได้พบเจอกับใครบางคนที่ท่านไม่ได้เจอมานานจะมีเรื่องคาดไม่ถึงเรื่องเงินเงินทองทองมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ รถ จะให้โชคให้ลาภหรือท่านไปติดต่อใครเรื่องงาน นะคะท่านดูนะว่า เลขที่ออฟฟิศเลขที่บริษัทอะไรลองนำมาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะคะไม่ได้แนะนำให้ท่านงมงายหรือว่าจะต้องทุ่มเทกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะขอให้สตินิดนึงว่าโชคลาภมีแต่ไม่ได้มีกันทุกคนนะคะให้ท่านดูที่พื้นฐานดวงชะตาของท่านด้วย แต่เหนือสิ่งอื่นใดจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้อาจจะได้จากงานก็ได้มีคนช่วยเหลือได้เงินจากการแก้ไขปัญหาเพราะเป็นสัปดาห์ที่การเงินของท่านค่อนข้างที่จะลื่นไหลมีดวงได้เงินพิเศษได้เงินพิเศษจากงานประจำได้เงินพิเศษจากงานพิเศษหรือว่าได้กำไรพิเศษสำหรับการทำมาค้าขายมีดวงได้เงินจากการเดินทางด้วยนะคะเพราะว่าบางท่านต้องติดต่อพูดคุยธุระสำคัญเรื่องเงินเงินทองทองนั่นเองค่ะเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จมีข่าวดีเกิดขึ้นแต่ก็ไม่อยากให้ท่านประมาทเรื่องการใช้จ่ายและให้ระมัดระวังการช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะการให้คนอื่นกู้ยืมเงินเลี่ยงได้เลี่ยงอย่าออกหน้าออกตาแทนใครในเรื่องเงินเงินทองทองมันจะทำให้ท่านนั้น เดือดร้อนในเวลาต่อมาถ้าท่านให้ใครยืมเงินในรอบสัปดาห์นี้ขอให้ท่านรับรู้เอาไว้เลยว่าเขาจะไม่ทำตามคำพูดท่านมีดวง ถูกหลอกถูกโกงนะคะมีดวงคนเอารัดเอาเปรียบฉะนั้นท่านจะต้องระวังการช่วยเหลือคนอื่นและที่สำคัญท่านใดที่ชอบสั่งสินค้าผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ขอให้ท่านดูให้ดีๆด้วยนะคะเพราะท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียนั่นเองนะคะมาที่ความรักของท่านกันบ้างเป็นยังไงบ้างความรักในรอบสัปดาห์นี้ความรักในคนโสดนะคะความรักในคนโสดเป็นสัปดาห์ที่ท่านนิ่งๆท่านจะเอาใจไปผูกพันในเรื่องของการทำงานหาเงินมากกว่าท่านกำลังมีเป้าหมายบางอย่างให้กับตัวเองจนมองข้ามเรื่องของความรักนะคะคือพูดง่ายๆไม่อยากมีคนคุยอยู่แบบนิ่งๆแต่จะได้พูดคุยกับผู้คนในเรื่องของงานการติดต่อนะคะ หากมีคนคุยก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากเนื่องจากว่าต่างคนต่างยุ่งสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนั่นเองนะคะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่การเงินของท่านนั้น ค่อนข้างที่จะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะนะคะชีวิตคู่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงไปกันได้ด้วยดีในรอบสัปดาห์นี้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันด้วยดีด้วยนะมีโอกาสได้เดินทางไปนั่นมานี่ด้วยกันด้วยโดยภาพรวมชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎในรอบสัปดาห์นี้ นะคะเป็นสัปดาห์ที่ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะมีโชคมีลาภด้วยแต่ว่าโชคลาภของแต่ละท่านนั้นแต่จะแตกต่างกันออกไปนะฉะนั้นให้ระวังการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะถ้าไม่มีพื้นฐานด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ไม่ต้องเสี่ยงนะ มันจะเป็นการได้ไม่คุ้มเสียหรือว่าไม่ได้เลยนั่นเองนะคะเพราะว่าบางท่านโชคลาภมาจากการแก้ไขปัญหานี่ถือว่าเด่นนะหรืออาจจะได้เงิน โชคลาภอาจจะมาจากการพูดคุยก็ได้มีคนช่วยเหลือนี่ก็ถือว่าเป็นโชคลาภด้วยเช่นเดียวกันนะคะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีกรกฎทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ